ครูตัดสินใจว่าครูจะไม่ป่วยอีกเลย เจ็ดปีกับการที่ครูไม่กินยาเคมีเลยสักเม็ดเดียวเจ็ดปีที่ครูไม่หาหมอเลยสักครั้งเดียวครูเคยไปหาหมอแค่ตอนที่ไปตรวจสุขภาพเพื่อเอาใบตรวจสุขภาพมาบอกคุณว่าฉันกินชามาเป็นเจ็ดปี ปอดตับไตไส้พุงเลือดเซลล์ perfect ดูปากชนิตา perfect นั่นหมายความว่าถ้ามันจะตกค้างมันก็เหลือแค่ความสวยอะค่ะที่ตกค้างความสวยความสุขภาพดีที่ตกค้างแต่ถ้าเราไม่รู้จักจูนจิตตั้งแต่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเขาบอกเราว่ามึงจะเป็นมะเร็งตายนะมึงจะตายตอนอายุเท่านี้นะเสพเข้าไปสิ ชาก็ไม่ต้องทำมันหรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็เป็นมะเร็งตายไม่ต้องคิดที่จะทำชามึงไม่ต้องคิดที่จะกินสมุนไพรมึงรอความตายจากการเป็นมะเร็งที่หมอดูเคยบอกเอาไว้ ไม่มีใครไม่มีใคร ที่จะมากำหนดชีวิตเรานะคะวันนี้อย่าให้ใครกำหนดชีวิตคุณคุณคนเดียวค่ะ